ครับ สวัสดีครับผมก็สองบ่าวอีสานพี่น้อง
ว่าแม่เขาใส่สีแดงออกมาหน้าคุ้ยไหล
เพราะว่านี่ไงมีมีผักซีด้วย
เอาผักชีลาวด้วย
เอาผักซีลาวหน่อย
เออ อีแขกกับเป็ดน้อยมาซื้อ
สวัสดีค่ะ
ได้ไอ้มีไก่บาทบ่
เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอฟซี
บ่
อันนี้ก็เพิ่ม
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ้ยอยากกินอบไอ้น้ำไหม
คุณผักอีตู
ขอกันกับชมฟ้าวันที่เหนือบานนะ
เออเฮา อีตู เมื่อยว่ะ
บ่เมื่อยดอกสองสามมือก็บางลงกว่าเก่า
เป็ดจะเฮ็ดเป็ดไก่
แม่กินกะหรี่ปั๊บแม่ เห็ดไม่เอานะ
ตอนแรกนี่
วันนี้
ที่พากันสร้างคอนเทนต์ใส่สุด
อันนี้
เพื่อที่จะไปออกกำลังกายเนี่ย
ต้นนึงอะแซ่บ
เพราะว่าจะให้บ่าวอีสานเพิ่นใส่สุดหนีนะพี่น้องเพื่อที่จะไปแลนลดหุ่น
ต้นนี้บ่ค่อยแซ่บ ต้นน้อยๆนี่ต้นนี้แซ่บ
แต่ว่าหลังจากที่บ่าวอีสานซุปเขาไปแล้วได้แขนเดียวครับ
แตกแล้วนี่แตกแล้วนี่ ฉีกออกเลยนี่ บางสารใส่ฉีกออกเลย
เหลือ ก็เลยเนี่ยเป็นประวัติใส่เรียนครับบ่าวอีสานบ่สามารถที่สิบังคับ
ดอดอดอ
บังคับได้นะครับ
แล้วพ่อเอ่ย
ไม่มีเงินในนี้ พ่อเอือบบ่
และที่สำคัญเมื่อคืนนี่พี่น้อง
ยังยังยังเลยบ่ทันได้เอือบครับ
พอ
เอือบ เอือบทำอะไร
พอ
เกือบหนึ่ง
ป้าหยัง
บ่ซ่อน
ปลาซ่อน
หลังจากที่แม่หน่อยบอกบ่าวอีสานว่าให้ลดน้ำหนัก คิดหนักจนไข่แตกพี่น้อง
เอาเลยใช่ไหมผักชีผักลาว ชีลาว
ว่าไปอีกละ
โอ
เอาผักชี้ลาว
ยเมื่อคืนจากประวันจากลุงเบียร์จากปะนั่ง
ต้นหอม
เอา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 
เป็ดโอ้
ค่ะ
เอาแม่กับลูก
บังคับบ่าวอีสานอยู่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย
ต้นหอมล่ะต้นหอมคือคือนี่ไหม
นี่ก็หอมรวม
ใจหนักอีหลีเมื่อคืนบ่าวอีสานหลังจากได้ยินว่า
หนักง่ายนึง
เอา
ใช้ระดับ
สวัสดีครับ
สิ้นวัดไปละ พอแบตไปละ
เอาบักม่วงให้น้ำเนี่ย
เอาก็ได้ สิการต้น นี่ไปสิการมัน
ดีๆมันจะหักไปเลยเหรอ
เอาบักม่วงให้เนี่ย
ไปแล้วก็ขับรถนี่
อืม
ขับรถนี่แม่
เอาเพียกนะเพียก เพียก
ขับรถนี่
อีหล่าต้องเบิ่งตอนรถตู้ออกตัว
แช่เปียกแช่น้ำ
มาเกียมีบ่ มาเกีย
เอาอันนี้ล่ะมันจังสิได้ต้นหอม นี่นี่
อันนี้ยังครับนี่บักม่วงบ่
บักม่วง
อ่าครับผม
เอา จักบาท
แค่บวช
จระเข้
นี่อิงกิน
ชาวบาท
เอาให้แหน่
อันนี้
ยิงกินบ่
กินอันนี้
เออ นี่ มีประโยชน์
เออ
ค่ะอิ่มหนูก็ตอน
เอาไปเนี่ยอืมอืม
ไข่อหย่างไข่ชงเครื่องวะจ้ะ ไข่หยัง
แม่นแม่นแม่น
เอาใครนะ
ไก่หยัง
อันนี้จีนบ่
เอาไข่น้ำจ้ะ
โอ้บ่แม่นโครงไก่
ไข่ไข่ไข่
อันดักแด้นี่ถุงจักบาท
สี่สิบเลย
เอาดักแด้สองถุง
เป็ดกินไข่
เป็ดกินไข่ไก่
เป็ดกินไข่ไก่บ่
เมื่อแม่ลูกบุกตลาด ทำให้ตลาดแตก
ตลาดนัด
ปลาคอเขาไปเฮ็ดหยังกินฮะ
ตลาดนัดหน้าบ้าน ฮะ
ปลาคอแหม
มันบ่ฮู้ติ
พอ มันเป็นแบบไหนสดๆหรือว่า
กินเหรอ
ยังยังบ่เอือบ
รถครับผมบ่ทันได้
ไข่
เพิ่นแลมา
เอือบเลย
ถุงเจ้าบาทจ้ะพ่อ
หกสิบบาท
เอาตาเดียดได้บ่
ได้ที่แบบที่แบบตา
หมกอี
อืม
ว่าดูกินแต่เจ้าของนี่เลย
หมกใส่ผักบัวผักซี่
มันแมนบ่ปะคอ
เอาไข่นี่ ไข่เข่านี่อ้วน
โอ้แซ่บคือกัน
ถุงหนึ่งเลย
อืม
อุ๊ยเอิ้นเอื้อยบ่ได้เอิ้นแม่
เพาะหมูเพาะหมู
<laughs> เอิ้นแม่ได้แล้วเนาะ
เพาะหมู
<laughs> เอิ้นเอื้อยบ่ได้
อันนี้เนื้อหมูเลยนี่
ใช่ครับ
อันอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
อันนี้เรามีอยู่
ซี่โครง
โครง
สองกระดูก
โครงเราจะคิดไว้ใส่ตู้ไว้วันหลังเราก็จะได้กิน
เป็ดกินไข่ไก่
ไว้
นี่
กำลังเจริญเติบโตครับพี่น้องกินตั้งแต่มาฮอด
อืมเอิ้นแม่ได้แล้ว
อันนี้เออ
แน่
อัน
ว่าซั่น
แน่
นี้สามถุงเลย
โอ้ว่าว่าเฮาเอาปืนมานี่เลยนี่
อะไรอ่ะ สามถุงเนาะ
ไว้กำลังเจริญเติบโต
ขากับโครงใช่ไหม
ขนมจีบบ่ครับนี่
กินตั้งแต่มาฮอดพี่น้อง
แม่นเหรอครับผม
ให้น้ำแดง เอาเอาเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอา
ดูดกันทำไม
ดูดกัน
นั่น โอ้ย อุ้งหญิงสลาดอุ้งหญิงรีบหนี
เอาสมเนี่ย
อุ้งหญิงดีเห็นว่าตัวหน่อยรีบหนี
แล้วทำไม
เอา เอา เมียกับลูก
เดี๋ยวสิเอาให้กินอย่าทำแบบนั้น
เป็นแม่ยิ่ง
นุชขอหน่อยนุชเดี๋ยว
อันนี้อันนี้สามถุง
ดีดีมันหูเรื่องเองได้ดี
ดีดีถ้ามันฝึกนี่เป็นม้าที่สลาดเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีบาทหักได้ดีอีดี
<laughs>
บักม่วงอันนี้แซ่บๆได้ซื้อกินอยู่หมู่บ้านนี่
เนี่ยครับมาถุงหนึ่งเหรอ
อืม
มะม่วงแช่นี้
มะม่วงแช่อิ่ม
เอาสองถุงพอแหละ
เอาเงินเลย มันจะไม่เปรี้ยว
มันคือห้อนแถวว่าสุดไอ้นี่ ห้อนไหม
แล้วมีเอาเบิดได้เบิด
มันหลายคน นี่ดิ โอเคคิดตังเลย เหนื่อย
นี่แหละเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ออกกำลังกายอยู่คนเดียว
ผู้ใดก็ได้บอกเขาหยุดยางแน่ให้สุดเอ็มคือยางดีแฮะ
เลยครับพี่น้องสำหรับที่นี้ไว้สนิทแต่ก่อนได้ไปกันใหม่ขึ้น
ยางอยู่บนเศร้าเลยแหม
คุณไปคนละทางกับดีดี ดีดีกับยางวนไปอีกทางหนึ่ง
เดี๋ยวหาเงินกัน
ได้ล่ะ ก็ต้องโก้ยไปน้ำ
ล้มเป็นผู้ดังกล่าว
ลงโกนผู้ดังตาม
บา บา
ข้ามผู้ขวาผู้ผา บ้านน้องเน่านางเน่านางเน่านางเน่า
ลุงไม่กินอะไรล่ะ
ผักเสียวแหละมันบอกโอ้ย
นาง
ยังยังยังอยู่โอ้เอามาแล้วตรง
ในล้มตอนผู้ดังกล่าว
เกือบคอยล่มไม่ได้ตั้ง
มาอันนี้ก็สิมากัดแต่ค้างกันเลย
ไดไดโนเสาร์ตัวนี้นักเลงเนาะ
อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวจะซื้อไก่ย่างให้พ่อไก่นี่ให้มันหน่อยดิมันกินกระดูกได้ไหม
ไม่ได้ กระดูกอักเสบ
ยังกินไม่ได้
เอาบอก
มันยังกินไม่ได้
เอาแล้วให้เราสับให้มันกินกับข้าวล่ะ
ตำ
ได้
ได้อยู่
นี่ไงเอาไปสับให้มันกิน
นี่เหรอพี่
ลุงพล ลุงพล
ถ้าไก่สับได้
มียินอยู่บ่
ที่สาวน้อยไป
ฮะข้ามยังอีกแล้ว
ที่น้อง
โหเปียกไข่
นี่เปลือกไข่บ่เป็นหยังเปลือกไข่มันเป็นอันสารอีหยังวะ
เอาเอาเอาปลาตองโกน
เจ้าทุ่ง
มันมี
แนะนำบ่
ตามช่องตะวัน
มีแคลเซียม
โอ้โหโย่เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเออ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 เย่
เพื่อนเพื่อน
เออเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวมันจะแลนมาแลนประท่านเลย
เออ ทำมาแลนมาปุ๊บก็แลนมาพี่ ต้นตุ่มเลย
สั้นตุ่มรถทัวร์โอ้รถทัวร์ว่ารถสลา
อุ้ยมีเกิบพร้อมเลย
มีเกลือมาขายพร้อม
นี่มีเกิบมาขายพร้อมมีเกิบ
นั่นได้ขนมเกิด
โอ้ย
เกิบแซ่บได เออสิบอกเกิบแซ่บต้องลองซิมนี่เอาเกิบน้ำสองอัน
คือเอิ้นหยังขนมรังผึ้ง
เกิบ
คือเกือบ
เนี่ยเกิบเห็นบ่นี่เกิบ มันก็อันตระกูลเดียวกัน
ทุ่งกับเบิดตัวนี้เออ
โอ้ยไม่ต้องใส่ดอก
สามร้อยสามยี่
ยังเหรอ
สามยี่
เนี่ย
สี่ร้อย
เข้าไปไทยเห็นไหม
เนี่ย แล้วพอใจ
ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบบาทครับ
เจ้าบาทอ้วน
ห้าร้อยหกสิบเลย
เมื่อยใช่ละ
<laughs>
ใครก็ได้บอกให้เศร้าหยุดยางไง
ได้สุดดีขยันยังเลยบ่
โอ้ยังจะปวดขาบ่
นี่สูตรมันพายอย่าง
<laughs> สุดมันพยาง
สูตรพายอย่าง
บอยซันก็ได้ ฟุบฟุบฟุบ
ห่อนได้บ่นี่ห่อนแห้ง
นี่จีบ โล
ข้าว
ห้าร้อยหกสิบใช่ไหม
ผมเนาะ
ครับผม
อบข้าว
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ